ตรงๆ
สวัสดีครับเด็กๆ
ระวางแขนลง
วันนี้วันอะไรเนี่ย
เอาตรงๆ
วันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสที่หนึ่ง
นี้ไม่ใช่สีสามเหลี่ยม
พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
ลงมา
ห้าสิบห้านะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นไหมเหมือนกันไหม
เสื้อสีส้มสวยทีเดียว
เหมือนกันไหม ไม่เหมือนใช่ไหมงั้นเราทำใหม่ยังไงดูสังเกตข้างๆลากลงมาลากลงนี่แล้วให้มันเป็นอย่างเงี้ยทำยังไง
โอ้โหมาถึงก็ตั้งใจกันเลยครับ
เออเห็นไหมทำได้แล้วยากไหมไม่ยากอะแขนแขนต้อง
อืม พี่คิตตี้นี่สบายอยู่แล้วนะครับ เออคนนี้ก็เซอร์ไพรส์หน่อย มิมี่ตั้งใจมาก ตั้งใจเปล่าเนี่ย ยังงงอยู่ ยังเช้าอยู่ยังงงอยู่ มาแล้วครับพี่นัท พี่นัทมาสายเพราะว่า
แม่ทำกับข้าวให้
นั่นระบายคน
<laughs> โอ้โห คุณแหลมอิจฉาจังเลย พรุ่งนี้อย่าลืมนะ ให้คุณแม่ทำอาหารมาเผื่อคุณแหลมด้วย เอาด้วยป่ะ อยากให้คุณป้าทำอาหารมาให้ป่ะ อยากเหมือนกันเหรอ นะ มิมี่นะ คุณป้าเปิดร้านอาหารอร่อย คุณแม่ทำเองเลยเหรอครับ โอ้โห แล้วคุณแม่ทำอาหารเป็นหลายอย่างเลยเหรอครับ โอ้โหสุดยอดเลย
ชี้ไปเลยลูกอธิบายเนื้อแขนขาเป็นอะไรหรือเปล่า
เสียงพี่นัทครับ ออกยัง
ออกแล้วแต่เหลือเยอะ
<laughs> จะเหลือเยอะเหรอ
อะไรอ่ะ
พี่นัทเขาอึครับ
รุนแรงมากเอาลูกระบายต่อ
ส่งเสียงอีกด้วย
ครูละ รุนแรงมากเลยอ่ะ
โอ้ย อื้ออาโห
ขำอ่ะ
เหลืออีกเหรอ เออ เต็มที่เอาไหม <laughs> สุดยอด <laughs> ไม่เคยเห็นเลยครับ รวบรวมพลังเหรอลูกเหรอ
ด้วยนะมิมี่ทุกคนเลยอาหารกลางวันวันนี้
อาหารกลางวันวันนี้
ไม่เล่นหรอกไม่สุภาพเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ อย่าหัวเราะตั้งใจอาหารกลางวันวันนี้
อาหารกลางวันวันนี้
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
คือสิ่ง
พ่อคุณแม่
มอบให้
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอ
ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
เอาตั้งใจ
อยาก
ตั้งใจ เอาใหม่ เอาใหม่
เนี่ยครั้งที่สองอะนะครั้งที่สาม
เอาใหม่ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากลูกนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นสนุกการขอบคุณเนี่ย พอเด็กๆโตขึ้นมาได้เนี่ยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ นะครับเนี่ยคุณแอมสอนให้ขอบคุณเพราะว่าให้เด็กๆเนี่ย มีสำนึกอยู่ตลอดเวลานะครับงั้นอย่าทำเป็นเล่นนี่เป็นพิธีการเป็นพิธีกรรมนะครับ ที่เราปฏิบัติกันมาอ่ะตั้งใจเอาใหม่
อาหารกลางวันวันนี้
อาหารกลางวันวันนี้
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้
ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้
ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้
ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ขอขอบพระคุณมากค่ะ
อ่ะเชิญลูก
จะขำอะไรนะ
วันนี้มีไก่คั่วเค็มนะครับแล้วก็
จะขำอะไร
แกงจืดนะครับ ไก่
เป็นอะไรเป็นอะไรกินข้าวอย่าหัวเราะ
โอ้โห แกงจืดคุณแหลมอร่อยมากเลยครับ ถึงขนาดยกซดเลยเหรอเดี๋ยวดูนะครับพี่นัทก็จะยกซด
ถ้าพี่ไม่น่าบอก
โอ้โหซดโคกโคกอย่างนี้ไปกินราเมงไปอยู่ญี่ปุ่นสบายเลย เพราะญี่ปุ่นเขาต้องให้ยกชามขึ้นมาซดอย่างเงี้ยแล้วต้องเสียงดังๆ
เป็นการให้เกียรติเจ้าของร้าน
เชื่อแล้วครับว่าอร่อยจริง พี่นัทเกลี้ยงเลย แสดงว่าเป็นคนชอบน้ำซุปมากใช่ไหมลูก
หนูก็ชอบ
เหรอคะอืม
แต่ไม่มีโอกาสได้สด
เจอพี่นัทซดโฮกหมดโอ้โหหมดจริงๆด้วยครับ
อ๋อ
ผักเผือกไม่เหลือเลย
จริง
ๆอืม
เกลี้ยงเลย
โอ้โห
แห่เลยเหรอ ลุงนี้ทำอาหารให้ตั้งแต่วันจันทร์แล้ว ทานอิ่มแล้วก็คุณครูอนุญาตให้พักสิบนาที นะครับ ระหว่างครูกันเขาไปล้างจานก็ให้เด็กๆพัก นิดนึง นะครับเพื่อจะได้ย่อยอาหารนะครับ
เออ
บ่ายๆหลับแน่เลย ก็ทานกันเยอะมาก กลัวตัวไหนเนี่ยชี้ดิ กลัวตัวไหนกันแน่ นิโด อันกาโนเนี่ยเหรอหรือว่าเดวิด ใครหัวล้านเนี่ยเหรอกลัวตัวเนี้ยเหรอ ไม่ต้องไปกลัวเขาหล่อมากเนี่ยเขาเป็นคนอิตาเลียน
อิตาลีผมเคยเห็นเขาวาดด้วย
ไม่หล่อเลย
ไม่หล่อเลยเหรอพี่นัทหล่อไปอีกเนาะ ขำอะไรอ่ะ
ข้างล่างกดไฟแล้ว
อ่ะไปลงไปได้
กลางวันช่วยเปิดแอร์ให้
เปิดแอร์เปิดแอร์อีก
เปิดแอร์อีกตามบาย
อ่าฮะ
เด็กๆทำงาน
เก็บเก็บกล่องสี
ช่วงเช้าเสร็จแล้วนะครับ
เก็บปากกา
ตอนนี้ก็มาทำงานประดิษฐ์กัน
อีอีของน้อง
เขาก็ เอาไปตาก สองวันเนี่ยเพราะเมื่อวาน ฝนตกนะครับแต่วันนี้แดดแรงมาก โอเค ไปดูสิว่าเป็นยังไงบ้าง
อุ่นเลย
แห้งแล้วนะครับ
พี่ตี้ร้อนร้อนมากเลยนะ
กระดาษที่เราทำเมื่อ ตั้งแต่วันจันทร์
แต่แต่มันหายร้อนแล้วพี่ตี้หายร้อนแล้ว
ร้อนมากเลย
แข็งแล้วพี่ตี้แข็งแล้วพี่ตี้ลองจับดูแข็งมาก ลองจับ เอาสีชมพูอ่อน
เอาสีแดง
เอาสีชมพูอ่อน
ทีนี้สองคนสองคนมิมี่กับคิตตี้ใช้กระดานเดียวกันจานรองเดียวกัน เดี๋ยวของที่พี่พี่นัทกับพี่กับครูจะใช้อันเดียวกันขาวผสมกันได้เป็นสีชมพูอ่อน จริงๆอันนี้มันก็ชมพูแล้วแต่
อ่า
ให้มันอ่อนกว่านี้นิดนึง
ทำอะไรนะครับ
ทำเลยครับ
ต้องการชมพูอ่อน
คิดก่อนนะ
นะคะทุกที่สีแดง
ครูจะไว้ข้างๆแล้วค่อยมาแต้มเอาถ้าผสม
นี่งานประดิษฐ์ของคุณพี่คิตตี้เขานะครับ แต่นี่เป็นงานประดิษฐ์ของมิมี่แต่เป็นรูปคิตตี้นะครับ อย่างงง
เอาวันที่สอนน้องก่อนพี่คิตตี้สอนน้องก่อนวันที่เท่าไหร่สอง
นี่คุณแหลมให้เตรียมกระดาษนะครับพรุ่งนี้เราจะไปเขียนรูปที่
ไม่ใช่ตรงนั้น
สวนผีเสื้อกันไปดูผีเสื้อกันลูก
เห็นไหม
ทำไมไอ้กระเด้งกระเด้งทำไมคุณแหลมงง จะไม่ต้องกระเด้งกระเด้งด้วย อ๋อ <laughs>
อันนี้โต๊ะเดิม